สวัสดีผู้ชมนะครับกับสตีฟคุงนะวันนี้ก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.9 pre1 กันนะก็ออกกันแล้วดีนะที่กูไม่หน้าแตกนะ <laughs> โอเควันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะ ซึ่ง Minecraft 1.9 ก็เพิ่งออกมาเมื่อคืนนี้เองฮะเมื่อวานเป็นวันที่ 16 นะ ก็คือออกช่วงประมาณสักประมาณ 5 ทุ่มได้นะ โอเคนะ ก็มารีวิวอะไรกันอย่างแรกเลยดีกว่าในเวอร์ชันนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสี biome นะ ซึ่งมันจะ smooth ขึ้นนะเวลา สีหญ้าเนี่ยมันจะค่อยๆเข้ามาใน biome อื่นๆนะ คือก่อนเวอร์ชันก่อนหน้านี้มันจะเปลี่ยนแบบทันทีทันใดเลยนะ มันจะดูไม่ค่อยสวยนะ ในที่นี้มันก็ smooth ขึ้นนะ ดูสังเกตดีๆนะ ลองเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันก็ได้นะ เนี่ยสีมันก็จะโอเค smooth ขึ้นนะ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็น bug ที่ผมว่าก็โอเคอ่ะแก้ได้นะ โอเคนะ ก็กลับมาใน map command block กันต่อนะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ โอเค อย่างแรกเลยก็คือหมานะ มันจะ run smooth ขึ้นก็เอาเดี๋ยวเอาภาษาไทยดีกว่า ก็คือประมาณว่ามันจะ วิ่งได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะ จำได้มันจะ bug กับอีลีดนี่นะ เดินเดินอยู่แล้วมันก็ แบบหลุดเลย งง สังเกตนะ มันจะลื่นขึ้นมากนะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรา ใช้ม้าเนี่ยในการสัญจรนะ ก็คือมันจะ lag มากนะภายใน map ของเรา ในที่นี้นะเขาได้เปลี่ยนการประมวลผลของม้ามาอยู่ในฝั่ง client ก็คือฝั่งตัวเครื่องเรานี่เองนะ มันจะได้ลื่นๆขึ้นนั่นเอง แทนที่เราจะไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะ เนี่ยมันจะ smooth ขึ้นมากนะ ทั้งกระโดดทั้งอะไร ชิวๆ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วลีดมันก็ยัง bug อยู่นะครับ <laughs> โอเคนะ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Elytra นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราบินเนี่ย มันจะบินให้อัตโนมัตินะ ถ้าเราตกลงมา แต่ในที่นี้นะ ก็เราต้องกด spacebar ก่อนถึงจะบินได้นะ นี่คือลงละ ต้องกด spacebar อีกรอบหนึ่งโอเค ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ bug นะ เห็นใน bug report แม่ง report มาเยอะเหลือเกินว่ามันคือ bug หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ มานี้แล้วกัน ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็น game rule ใหม่นะสำหรับdisable Elytra movement check นะ ก็คือ มันจะเอาไว้เช็คว่าถ้าใครใส่ Elytra แล้วมันบินเร็วผิดปกติเนี่ย มันก็ จะสามารถตรวจได้ว่าไอ player คนเนี้ยมันเปิดโปรนะประมาณละเทพทูนั่นแหละ <laughs> นะโอเคอ้าว skeleton หาย แบบน่า โอเค ส่วนอันต่อมานะก็จะเป็นการแก้ bug ของ AI ของ Pigman นะ ในที่นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่ attack เป็นกรุ๊ปหรือว่าเป็นหมู่นั่นเองนะ test เลยแล้วกัน เห็นไหม เนี่ย ในที่นี้มันก็จะ attack เจ้าตัวม็อบไอตรงที่มันยิงใส่พวกมันอ่ะ ประมาณนี้นะโอเค ส่วนอันต่อมานะก็อันนี้ผมลืมรีวิวไปนะขออภัยด้วยนะ เวลาเรานอน กำ แป๊บนะ <laughs> โอเค อ่ะ เวลาเรานอนเนี่ยเราก็จะเห็นตัว player ของเราด้วยนะ เนี่ยประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็ถือว่าเป็น ก็ดีอ่ะ ส่วนอันต่อมาก็เป็นdurability ของ shield นะซึ่งตอนนี้ได้เพิ่มเป็น336นะก็ถือว่าเยอะกว่าอันก่อนนะโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ใน 1.9 ตัวเต็มผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่าหมายถึงว่า ความสามารถของมันนะในการป้องกันพวกธนูกัน attack จากด้านข้างอะไรประมาณนี้นะก็รอดูไปก่อนแล้วกันเพราะเวลาเราถือเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆนี้นะ แต่ในมือมันออกมาอยู่ด้านนี้นะ โอเคอันต่อไปนะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของพวกกรงที่มันครอบคลุมไอ เหือ ครอบคลุมไอ Ender Crystal นะในระหว่างที่เราสู้ Ender Dragon นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใน snapshot ก่อนหน้านี้มันถูก remove ออกไปแล้ว เนี่ยมันจะ random นะว่า ตรงไหนจะถูกคุมหรือว่าอะไรยังไงนะแต่นี่ในที่นี้มันออกมาแค่2อันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันแล้วแต่ด้วยนะ คือก่อนหน้านี้มันถูกรีมูฟออกไปนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ 1.9 p นะ มารอดูกันต่อไปนะว่า ตัวเต็ม จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะซึ่งผมก็รอเขาแก้บั๊กอีกหลายๆบั๊กอยู่นะ โอเคก็ขอให้สนุกกับ 1.9p กันนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม